ตัว delay ป้องกันลำโพง เวลา แอมของเรา power amp ครับผมของเรามันช็อตนะครับเพื่อนๆครับผมนะกระแสไฟ กระแสไฟ DC ออกมาลำโพงครับผมนะกระแสไฟ DC ออกลำโพงมันก็จะตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะเพื่อนๆครับผมพอจาก power amp ของเราปุ๊บมันจะปล่อยเป็นกระแสเป็น AC มาแล้วครับผมเพื่อนๆครับผมมันมันเปลี่ยนกันแล้วครับผมลองสังเกตนะ แต่ตัวนี้ถ้าเข้าไฟไฟ DC คือไฟกระแสตรงเข้ามา delay delay ก็หยุดทำงานครับผมตุ๊กนะบางท่านบางคนก็สงสัยเอ๊ะผม delay ผมไม่ตัดนะ delay ผมเนี่ยไม่ตัดเลยผมใส่ตู้ลำโพงนะครับผมใส่ตู้ลำโพงสองดอกสามดอก พอสี่ดอกปุ๊บ delay ผมตัด เพราะเหตุใดครับผมหนึ่งที่ผมวินิจฉัยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า delay พวกนั้นมันมัน overload ไม่มีครับผมไม่มี overload มันมีแค่สายลำโพงช็อตกันนะเพื่อนๆครับผมบางรุ่นสายลำโพงช็อตกันปุ๊บมันมันก็จะตัดการทำงานนะครับผมเพื่อนๆครับผมไม่ใช่ overload ครับผมยังไม่เห็นครับผม overload นะไม่เกิน สอง โอห์มถ้าเกิน สอง โอห์มปุ๊บตัดไม่มีครับผมไม่มียังไม่มีครับผมนะสเปคนั้นมีแต่อ่าปล่อยปล่อยกระแสไฟออกครับผมผมเห็นแล้วนะครับผมเพื่อนๆนะปล่อยกระแสไฟออกครับผมนะดอกขาดหมดนะแน่นอนแหละเพื่อนๆครับผมผมยังงงเหมือนกันนะฝั่งหนึ่งสี่ตู้อ่าสี่ตู้สี่ตู้นะฮะฝั่งซ้ายฝั่งขวาสี่ตู้ ฝั่งซ้ายสี่ตู้นะแต่เพื่อนๆไม่ได้คำนวณดูว่า แต่ละตู้มันมีสองดอกตายครับผมลงที่โอห์มเดียวตายครับผมนะตายนะเพื่อนๆกับผม power ควรขึ้น ไม่ควรขึ้นก็ดอกลำโพงเราขาดนะเพื่อนๆกับผมนะเพื่อนๆแต่ delay นี่ช่วยได้นะเพื่อนๆกับผมเนี่ยถ้ามีการช็อตกันเกิดขึ้นนะมันก็จะตัดกับผมวงจรนี้ก็ตัดการทำงานนะบางครั้ง power amp ของเรา มันทนไม่ไหวครับผมมันทำงานหนัก มันปล่อยการโหลด overload ครับผมเพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับผม overload ครับผมเพื่อนๆครับผมแปดโอห์มเนี่ยฮะเพื่อนๆได้ไต่ถามผมเหมือนกันครับผมเอ้ผมต้องการ สี่ ดอกได้ไหมเนี่ยสิบแปด นิ้ว สี่ ดอกได้ไหมเนี่ยมันลงที่ สอง โอห์มมันก็ได้อยู่แล้วนะครับผม power amp เอ บี ครับผมนะลงที่ สอง โอห์มนะครับผมเต็มที่แล้วครับผม แต่เพื่อนๆไม่ได้